สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำนักการศึกษาจัดพิธีส่งตัวนักกีฬาตัวแทนเทศบาลนครนนทบุรี ไปแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ครั้งที่ 38 หอโหวต101 เกม โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1กองการเจ้าหน้าที่จัดโครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และกฎหมายสำคัญต่างๆในการจัดการบริการสาธารณะของเทศบาล หลักสูตรธรรมาภิบาลกับหลักกฎหมายเพื่อการพัฒนาการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ให้กับพนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง และเจ้าหน้าที่จากทุกส่วนราชการเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน 70 คน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดพิธีเปิดกิจกรรมสรุปผลการดำเนินโครงการนครนนท์เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดพิธีมอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ชนะการประกวดโรงเรียนคาร์บอนต่ำมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่ชุมชนต้นแบบการลดก๊าซเรือนกระจกและมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่เครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังและติดตามปัญหามลพิษทางน้ำเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับโรงเรียนและชุมชนที่เข้าร่วมโครงการโดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2วันที่ 14 สิงหาคม นางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยตามโครงการให้การสงเคราะห์ผู้ประสบสาธารณภัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวน 2 รายดังนี้ 1. นายไพฑูรย์ไหมศาสตร์เป็นเงินจำนวน 65,200 บาท 2. นายณัฐชัยโชติพัฒตินันท์เป็นเงินจำนวน 11,400 บาท สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและป้ายประกาศชุมชนเข้มแข็ง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีงบประมาณ 2567 ให้กับชุมชนนำร่องที่เข้าร่วม พร้อมแจกสื่อประชาสัมพันธ์ยาเสพติดให้กับชุมชนทั้ง 93 ชุมชน เพื่อเสริมสร้างอาวุธในการป้องกันยาเสพติดในชุมชน ซึ่งมีคณะกรรมการชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 350 คน โดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดพิธีมอบรางวัล โครงการชุมชนคลองสวยน้ำใส ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการฟื้นฟูสภาพน้ำในคูคลองสำหรับในปีนี้ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การตัดสินการประกวดคลองสวยน้ำใสให้เหมาะสมกับแนวทางในการดูแลรักษาคูคลองในแต่ละชุมชน ซึ่งมีความแตกต่างทั้งด้านกายภาพของคลอง ขนาดพื้นที่ ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีจากชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 43 ชุมชน และมีชุมชนที่ผ่านเกณฑ์การประกวดตัดสินในครั้งนี้จำนวน 32 ชุมชน โดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 สำนักการศึกษาจากโครงการส่งเสริมเด็กและเยาวชนรักภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2567 หัวข้อพวงกุญแจตุ๊กตาผ้าประยุกต์จากภูมิปัญญาไทย เพื่อให้เด็กและเยาวชน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เห็นคุณค่าและนำความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีนายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ณ โรงเรียนวัดปากน้ำ ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นายอภิชัยอรามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรักษ์ นายกสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย นายชาญยุทธ เสวตสุวรรณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร ร่วมกันแถลงข่าวโครงการการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ 15 ประจำปี 2567 โดยมีคณะผู้บริหารที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนร่วมพิธี เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี โดยจะเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในประเภทเรือยาว 55 ฝีพายก.1 และชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในประเภทเรือยาว 30 ฝีพายก.1 นอกจากนั้นยังจัดตลาดนัดถนนคนเดิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เอาใจสายช็อป กับอาหารอร่อย ของดีของเด็ด สินค้าราคาถูก ผลิตภัณฑ์โอท็อป สินค้าชุมชน ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะปิดการจราจรบริเวณถนนประชาราษฎร์ตั้งแต่แยกศรีพรสวรรค์ถึงท่าน้ำนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา กองสวัสดิการสังคม จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการพัฒนาสตรี ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลร่วมกิจกรรม ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 สิงหาคม 2567 ณ จังหวัดเลยและจังหวัดเพชรบูรณ์ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ นักเรียนโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ครั้งที่ 38 หอโหวต101เกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู เจ้าหน้าที่ ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเข้าร่วมพิธีเปิดหอโหวต101เกม 2567 อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์กันนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.